บายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุผู้สู่คนเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสหวางใจอีกคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมาแต่หาน้อง มาแต่พุ้นแหละเนาะ น้องน้ำขิง มาแต่ส่งวงกบให้เพิ่นพี่น้อง กะมาหาน้องเต้าอีกคือเก่าเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นเจาะน้ำพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นเจาะสิแล้วแล้วบ่เนาะ พุ้นเนาะ ทางน้องเตอเพิ่นก็มาแก่เอาน้ำเนาะ สองกระพุ้ย มาสบายดีน้องเตอ น้องเตอกับสาวแม็กเนาะ มาเอาจักเทื่อแล้วนี่ เทื่อที่สองบ่นี่ ฮะ <laughs> คิดว่า <laughs> โอ้ย ทางสาวหวางก็เว้าหน่อยโพดเนาะ ว่าเทื่อที่สองบ่ ซะเพิ่นว่าเทื่อที่เจ็ดที่แปดเด้เนาะ เพิ่นก็แก่หิ้วเนาะ ทางเจ้าของน้ำเพิ่นก็เนาะ พุ้นพี่น้องเอ้ย เอ้า ใส่ว่าเพิ่นสิเจาะอัน อยู่ปลายซานเนาะ มันมาเจาะทางเหนือบัดนี้ เสียงจักจั่นฮ้องพี่น้องเอ้ย น้องเต้าว่าให้ไปเจาะทางพู้น ทางปลายซานเพิ่นเนาะ ว่าขี้คร้านหิ้วมันไกลเพิ่นว่าเนาะ สงสัยเพิ่นว่ามันสิบ่มีน้ำบ่ทางนั้น เพิ่นก็มาเจาะทางนี้เนาะ
ให้หลายส่วนแต่ที่จะต้องดูมือปลาย
สบายดีเด้อ มื้อนั้นคือว่าสิเจาะพุ้นบ่ มื้อนั้นคือว่า
มันเปื้อน
มันเปื้อน
มันได้ มันเปื้อน มันยับฝนนะ
โอ้
มันเลือกก่อนได้
แต่พอดีว่ามันจออยู่ผมแพ้เนี่ย มันเป็นหน้าบ้านหน้าแถวเนี่ยเรื่องแบบจอเลย
เออแม่นแน่เนาะแม่นอยู่
มันนี้ ของแดนเขามันก็หัวเนี่ย
ทางพุทธมันว่ายันเปื้อนเนาะมันลุกทางพุทธ
เพราะนานพักเลยนานพักก็มันนอนเนี่ยคนเนี่ยมันเปื้อนมันว่า
เขาได้เอาไปเสียค่าน้ำมัน
ซื้อกาแฟมาฝากเจ้า
นะ
กาแฟได้กินอยู่บ่
นี่ก็
เออ
กิน
วัดน้ำจะกู้เลย
เจ้าให้ กาแฟให้เพิ่นก่อนเนาะ ซื้อมากับบอกคู่ก่อนซ้ำพี่น้องกะยัง กะกระตึมกะซื้ออัน เป๊ปซี่กับน้ำแข็งมาฝาก เพื่อนเพิ่นอยู่เนาะ
นี่ออกมาผมโง่ทั้งเอารถ ไปเพื่อนขบวนคน
เอากาแฟนะ
บ่เอาไม่ได้ว่ะ
กาแฟนมตัวนี้เอา
มันบ่ได้แน่น้ำนะว่าตัวออกไปรถเจ้าบันไดถ้าขึ้นโทรมาบอกว่าพวกคุณตัวออกไปว่ะ
เออ
อันนี้เขาบอกคำว่าตัวออกไปเฮ็ดรถว่ะ
เออ
เขาว่าทักไปทางนอกคำว่านะ
เออ
ก็ได้ออกมารถ มันเปื้อนเลยนะตัวเจ้าก็เอานี้อย่างนี้นะ
ถ้าว่าเพื่อน
แต่เข้าใจเลย
โดยบ่เป็นหยัง
เอาอยู่นี่นี่ก็อยู่ไปนี่น้ำอาบไหลมาเลย
เอาอย่างนั้นอยู่นั่นอาจจะมาหกพันหกหกพันหกหนึ่ง
รถพักการเขาเงินตัวผู้เอาไปว่าเขาจะผลมันเปื้อน
ใช่ป่ะ
อันแม่น้องมะนาวเนี่ย
เอามานะ
น้ำมันเปื้อน
เอามาเอามันจะไม่ได้ให้อยู่น้ำใจ
มันอยู่นี่กันมะนาวสมัครใช้
ไปเบิ้งไปไปเป็นคนเลือกตอนนี้
อันเลือกบอลเจาะนี้ ที่คน เพิ่นจะเจาะอยู่นี้ วันนี้แม่พน้องเองนั่นแม่น้องมะนาวว่า มันเปื้อนเนี่ยผมอยากเจาะ พอเจาะเลยวันนี้ว่าเจ้าใช้ อันนี้พ่อแทนว่า แม่นว่าแทนนี่นะเขาจะเอาอีกพ่อ เนี่ยโอ้น่ะมันจะได้นะมันเบาได้อยู่นี่มันเป็นน้ำบ้าน
มันจำทางเนาะ
วันนี้แหละใช่มาหมดนี่นะ
เออกระเนียนอยู่
เรื่องจากมันนี่ มันยังไงอยู่รถข้ามจากกุญแจแล้วมันสบายว่ะชุดนี้ชุดในประเด็นน้อยอยู่นะ ตั้งใจเอาอันมากพ่อน้องมะนาว มากอยู่มันว่ะ ได้เอาฉันแบบนี้นะ บอกเป็นแม่มัน ว่าเขาอาบน้ำมันยังมันไหลลงเลย อยู่สบาย
เจ้าว่าไปขอน้ำนะคนน่ะ
หัวหน้าน้ำคูณ
เจ้านี่คนเละไปหาน้ำรถบ่มีรถบ่มีหยังคนว่า
ไปออกมานี่นะถามมันว่าคุณเขาว่าน้ำมันโตก็บ่ได้เขาบริจาคมันว่า เอาบริจาคที่ได้เป็นผู้ใส่พวกเขานั่น เขาก็ถามอยู่ว่าเขาว่าเขาว่าสิพาเฮ็ดอยู่มันว่า เรื่องน้ำในน่ะยุ่นโตรถโตแต่กับเมียก็แล้วที่บอกมันจะขึ้นนั่น ที่มันโตเด้อมันจะให้โตโตเจ้ามันเป็นตัวไหน บ่จักมันแล้วจะเป็นให้เขาบ่ได้ว่าหยังมันว่า
เอาว่าเนี่ยนะคุณบอกมาแต่เนี่ยเพื่อไม่อะไรเลย
พวกเขาตัวที่ไหนมันยังบอกจะคือว่า มันออกท่าอยู่เรียกไอ้ทาง
เออ
ท่านแต่ ว่าที่โทรไปบอกจะคือมันบ่มีเน็ตมันไปป่าได้ว่านี่ มันมีเน็ต เลยบ่ได้โทร
คอยก็อยากได้เจ้าที่เจ้าก็โทรบอก
นั่นแหละที่ว่าพอมันมีเรื่องคนไก่ได้เป็นป่าคุณ มาตอนแรกเขาไม่ได้บอกเลยมันทำเลยก้าวที่ไปไม่ได้ดอกนะ
แล้วไปน้ำเจ้านี่เพิ่นบ่อยากไปคุณกันน้อยบ่ตอนนั้นไปเป็นบุญกัน
บอกไปพบเขาอยู่เรื่องนั้นเขาญาติกันมาที่แหละ
เออ
ไปพบเขามาพบอยู่นี่พี่
ตอนอันว่าเฮาอัน เสือมาหน้านั่นยุ่งเสือเพื่อนไปบุญกันน้อยบ่ได้บ่อยากมานี่เด้
เงินเขาเรือนใกล้ ตาทุ่งฝ่ายแล้วว่า หาไผแล้วอ่ะ
เออ
มาหา แม่น้องมะนาวเลยนะไปแล้วเราตามมากับคนสามคนแต่เครื่องใหม่เลยเราอ่ะ
เออ
เอาไปสิไปยังจังแน่เราอ่ะ ไอ้ที่ว่าจะไปร้านอยู่ทั้งวัดพุทธ ไปพุ่นมองเห็นแต่พญากันเห็นลุงเลย
อืม
ลุงทำเป็น
ไปหาแล้วรถไถมาแก่เด้แก่นะ
มาไปหารถไถเขาไปหารถไถวันนี้พ่อลุงคนขึ้นไปเรือนขบุญ วันนี้เรา เอารถไถไปขับโอเป็นป่ะเนี่ย
เออ
ผมต้องบอกเขาเราจริงมาบอกพ่อจะบอกเขาวิ่งประคบเขาเนี่ยพ่อก็โตนั้นได้หน้าแต่จริงตั้งการให้ว่ะ พอแล้วบอกคำมันนะ
มาบ่พบน้องมะนาวฉันเนาะ
วันนี้ ตัวไปรอดว่าตัว
ไปเพิ่นกับข้าวเจ้าคนมา
รู้เรื่อง
เออเพิ่นเหมือนกับข้าว
เออ
ได้แล้วหน้านะว่าสบายแล้วมันนี่เขาเอาน้ำมือคุณ โอ้จะได้อะไรเขาเอาน้ำเพิ่นเด้อแล้วเพิ่นจะให้เอาปัญหา เมื่อไหร่เขาว่าที่ซอยอยู่กันว่า
คือว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็แจ้งไปแล้วเนาะเฮาก็เฮ็ดของอยู่ของกินก็เฮ็ดมาสู่เพิ่นกินแหล้วเด้อจ้ะ
เอาหนูนักอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้มานี่ยังบ่ตื่นเต้นเพิ่นว่าแม่งน่ะทั้งหลายนี่มาเฮ็ดมา
เออ
ทางนี่มาไว้รถมาเว้านำเฮาก็เฮาก็สิช่วยอยู่เพิ่นว่า
แต่ย่านบ่ให้ย่าน
เฮาถามเช้านี้เพิ่นมีแต่ว่าย่านบ่ให้ย่านบ่ให้
ก็ย่านเขาบ่ให้
มันเขาบ่กล้ามาเว้าเขาบ่กล้ามาบอกว่าจันว่าผู้นี้บ่ให้แล้ว
เออ
ย่านหลาย
มันยังก็ต้องถามก่อนเนาะ
เออ
ให้รู้จักแต่ก่อนมาให้บ่ให้ก็ต้องถามก่อน
นั่นแหละสไลด์เว้าเช้า
เขาบ่กล้านี่
เออสไลด์เว้าเช้านี่ว่าประมาณให้บ่ให้ก็จะถามมึงก่อนเกี่ยวเพิ่นให้ก็มีว่ะ
มันรออยู่แต่ว่านี่คุณน่ะ
อื
รอว่าเขาว่าเขาออกมาแล้วมันที่เอา
ม
ไปถามเพื่อนมันตั้งหน้าพระฟ้าเนี่ยบนใดเจ้าอ่ะนะ
เพิ่นก็รอถ้าซอยอยู่เนาะ
ไม่รอแต่ซอยอยู่
แต่ว่าเจ้าของเองบ่ตื่นเต้น
แล้วมันกับพี่น้องเขาเองเลยเนาะ
แม่
อืม
พี่น้องเขาก็ รอซอยเพิ่นน่ะบ่ที่ใดมาเฮาว่าไอ้แม่งน่ะ วันนี้ตอนแรกมาเท่านี้ผมได้ถามว่า เอ้า คือได้ยินว่าเมื่อมาเขาถามว่า มื้อไหนสิมาเจาะน้ำ บ่จักมันเพิ่นยังบ่ได้บอก
อืม
เขาก็รอสินะ วันนี้พูดว่าจักอยู่แต่เขาบอกว่าเว้านำเฮา
อืม
เขาสิซอยบ่จักบ่เฮ็ดไปเจาะหม้องไหนมันว่า
อืม
บอกพูดพูดมันรถมานี่นะ หน้านี่ห้องหน้าเลย มัน
ซอยบ่บ่ติ
รอบวันนี้วันนั้นเพิ่นว่ามันเพื่อนมันยังผล
เป็นไง
วันนี้นะอยากมาเอาอยู่นี่กัน เป็นหน้าบ้านน่ะบ่อยากให้เอาเลยต้องไปเอาอยู่ มันนี่น่ะดินเฮาสุดแล้วเนาะ มันสุดแต่มันนี่เอาอย่างเลยมันสบาย
แม่น
เวลาเขาอาบนะก็ลงไปเลยทางนะ มันสบายเด้อ
ถูกต้องแล้วเนาะ
เออ
ทางเพิ่นเป็นได้จ้ะ
เรื่องของเพิ่นอยู่เท่านี้นะ
เออ เจ้าเป็นคนเลือกให้เพิ่นเองก็
เออ
เออแม่นแม่นต้องหาบ่จ่อยเนาะบ่แม่นว่า
ผมว่าทาพวกแดนเขา
เห็นว่าเฮ็ดนั่นพัก
เขาเลย
น้ำน้องมะนาวว่าขี้ข้านหิวมันไกลเพิ่นว่าไกลก็บ่ไกลปานใดดอก
ใช้ได้ใส่แดงเฮ็ดอยู่หั่นเนาะ เพิ่นว่าเขาเนี่ยว่าถ้าอยู่น้ำไกลก็เลยเอาบ่เอาคือที่จริงมันก็บ่ไกลแม่
มันว่ามันที่หมอ เออ
มันก็คือบ่ไกลเนาะ
แล้วสะขึ้นโทรก็บอกว่า เจาะมองไหน มันเราบนคุ้งมันมามันมาที่มาในหัวนี่นะ
แม่
ตอนนี้ มันมาแล้วมันเจ้าของออกมาหลังคอยมันได้ถามว่าเจาะมันนี่บ่ บ่เจาะมันบ่นี่น่ะ มันเปื้อนน่ะนะผลผลว่า เขาว่าเห็นนานพัก
ไปเบิ่งก่อนเนาะไปเบิ่งเพิ่น
ได้ ว่าจะเอานี่กัน
เจาะน้ำก่อนเนาะว่าเป็นแบบใดเนาะสบายก็ยังบ่ได้ได้จักเทื่อเนาะ
เลย
ไป มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทางนะพี่น้องทางกะมันกะ เป็นห้องเนาะทางคนเที่ยวไปให้ไปหน้าเพิ่นหน้าปูนเนาะ น้องเตอมาเลย เออ เล่นสงกรานต์แน่บัดนี้น้องเตอ
เมื่อยบ่นั่นก็เมื่อยบ่
อยู่
โอ้ ไปทางต้นเนาะเมื่อยบ่เมื่อยบ่เมื่อยนี่
ยังไง
โอ้
เมื่อได้ก็พักไปกินเป๊ปซี่ก่อนเด้อ
หน้าเล็ก
ຫາຈອກໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນເນາະ ເພິ່ນກິນນ້ຳເປັບຊີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈາະໄດ້ ໄດ້ ລ້າງກ່ອນ ລ້າງ ເຈາະກໍມີແຕ່ຂີ້ຝຸ່ນ ເພາະວ່າມາໄຮ່ມານາເນາະ ກໍບໍ່ມີຄົບປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີ ລ້າງໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເດີ ມີແຕ່ຂີ້ຕົມ. ຕອນນີ້ກະນ້ອງມະນາວກັບແມ່ກະເມືອເຮັດຢູ່ເຮັດກິນມາໃຫ້ຊ່າງເຈາະນ້ຳກິນເນາະ. ມາກະບໍ່ພົບນ້ອງມະນາວຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາພົບແຕ່ຊ່າງເພິ່ນເນາະ ກັບນ້ອງເຕີ. ເພາະວ່າແສນໄດ້ເນາະ ຕະຫຼາດ ເພາະວ່າແສນບ້ານເຮົາແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
<laughs> ຄົນບ້ານດຽວກັບ ແມ່ນ ບໍ່ຈື່ <laughs> ແຕ່ວ່າຄົນບ້ານດຽວກັບພໍ່ບ່າວແສນເນາະ ແຕ່ກະນານໆຈະເຫັນເພິ່ນເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ກໍບໍ່ຈື່ເພິ່ນປານໃດເນາະ. ຂຶ້ນໄປຍັງຫັ້ນນະ ໂອ້ຍ <laughs> ຢ່າໂລດ ກໍຈະໄດ້ໃສ່ອັນວ່າຂຽວໄມ້ນະ. ແຕ່ເພິ່ນກໍຢາກຂຶ້ນຖຽງນ້ອຍນ້ອງມະນາວເນາະ ເພິ່ນກໍຢ້ານບັນໄດຫັກພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະຫວ່າງກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ກໍພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສະບາຍດີ.